สวัสดีเพื่อนๆชาว Tree of Savior ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับโทรจันคนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆครับมานำเสนออีกแล้วครับ ก่อนหน้านี้นะครับได้ทำคลิปในเรื่องของการซื้อใบ re skill กับใบ re status ไป ทีนี้เพื่อนๆบอกครับ บอกว่าอ้าวเฮ้ยทำไงอ่ะ iCoin ไม่พอครับ ผมมีเขาเรียกว่า quest ครับหรือว่าอีเวนต์ดีๆของระบบเกมเนี่ยมาฝากครับ เอาละครับวิธีแบบไหนที่จะเพิ่ม iCoin ในกระเป๋าเราได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องกลับมาที่เมืองเกิดของเราก่อนครับเมืองเมืองแรกที่เราได้เจอนะครับ จากนั้นพี่เพื่อนๆก็มาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเนี่ยครับไวโบล่า Wing of Viola เลน่านั่นเองอยู่ตรงตรงนี้นะครับเป็นรูปปีกนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็คุยกับมันครับ แต่ที่นี้ครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะแบบเคยเห็นนะครับ คนมามุงก็เลยมากดดูเอ้ยทำไมเราคุยไม่ได้อ่ะมันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ คือ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ถ้าเราปรับการทำงานเป็นการใช้เมาส์เล่นเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะคุยไม่ได้ครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีแก้ในการไปปรับเป็นนี่ครับคีย์บอร์ดครับ อ่าพอปรับเป็นคีย์บอร์ดแล้วจากนั้นนะครับ เดินไปหามันครับ เดินไปหามันเนาะแล้วก็กด Space Bar คุยครับ จะคุยได้ครับอ่าง่ายมากเลยครับ แค่นั้นเองเราก็คุยคุยไปนะครับ คุยไปเสร็จนะครับกด quest เนี่ยครับ มันก็จะโชว์การเดินทางของเราครับ ก็เหมือนแต้มในการเดินทางของเราอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเราก็ดูนี่ครับ เราผ่านไปถึงขั้นไหนแล้วเราสามารถกดรับรางวัลได้ครับแหมเห็นไหมนี่เพื่อนๆได้แล้ว iCoin เข้ากระเป๋าอย่างรัวๆเนี่ยครับแหมกดกดมาให้หมดครับ กดมาให้หมด ทีนี้ว่าเรากดมาเรามาดูครับ iCoin ในร่างในในตัวเรามีเท่าไหร่ กดเลยครับ กดเหรียญเปิดครับ กดเสร็จแล้วก็เปิด เป็นไงเพื่อนดู iCoin ขวาล่างเนี่ยครับ ตรงนี้ขึ้นรัวๆในเซิร์ฟเวอร์ Closed Beta นี่เพื่อนๆก็ใช้กันอย่างสุรุ่ยสุร่ายได้เลยครับ รีกันให้ตัวแตกกันไปเลยทีเดียวนะฮะ ใครเล่นผิดเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะไม่มีแต้มนะครับในการรี skill หรือรี status เผลอๆนี่เหลือพอที่จะแบบกดเกิดแล้วเกิดอีกก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆอะไรเนี่ยผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกในอนาคตนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกัน